ครับผมครูสลาคุณวุฒินะครับ การทำงานในอาชีพที่ผมทำทุกวันนี้นะครับ เป็นงานที่ผูกพันกับการใช้สมองและก็การใช้สายตาเป็นหลักเลยนะครับ แต่ผมก็เหมือนกับคนทั่วๆไปที่ถ้าไม่รู้สึกเจ็บป่วย ไม่ปวดหัวเป็นไข้ ก็จะไม่นึกถึงสิ่งที่ต้องมาดูแลสุขภาพตัวเอง โดยเฉพาะในเรื่องของสมองเป็นเรื่องที่มองไม่เห็นมากๆนะครับ แต่การที่ทำให้ผมได้หันมาสนใจเรื่องนี้อย่างจริงจังเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากประสบการณ์จริงๆของตัวเองเลย ปกติพี่ชายผมเนี่ย สายตามองไม่เห็น เนื่องจากแกประสบอุบัติเหตุตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่น สมองได้รับความกระทบกระเทือนอย่างหนักหลังจากฟื้นขึ้นมาจากอุบัติเหตุเนี่ยสายตามองไม่เห็น อ่านหนังสือไม่ได้ ดูทีวีไม่รู้เรื่อง แต่ปีนั้นกลับไปบ้านเนี่ยปรากฏว่าเห็นพี่ชายนั่งดูทีวี ก็แสดงว่าสายตาแกมองเห็นคำว่า Alertide ก็เลยเป็นที่รู้จัก วันนั้นผมก็เลยได้เป็นคนหนึ่งที่ขอ Alertide มากินด้วยนะครับ จากแต่ก่อนมีแต่ทำงานทำงานทำงานอย่างเดียวนะครับ วันนี้ผมมี Alertide มาดูแลสมอง ถึงตรงนี้ก็อยากจะบอกว่าทุกครั้งที่ได้ทานเหมือนติดหลอดไฟให้สมอง มันมีความรู้สึกว่าเราเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นในการคิดในการสร้างงานของเราครับ
ปรากฏว่าสิ่งที่เราทานเกิดขึ้นมาคือตื่นขึ้นมาปั๊บเนี่ยค่ะ สมองที่เรารู้สึกตื้อๆตึงๆแล้วเฟรชชี่ fresh เลยในการทำ
ค่ะ
ตอนนี้ก็หูไม่ดี หูไม่ได้ยิน ก็ไม่ได้ยินมากๆมานี่ก็สิบกว่าปีอะนะแต่พอมาทานอาทิตย์เดียว อาทิตย์เดียวไม่ต้องใส่หู หูดีขึ้น ฟังชัดขึ้น สายตาก็ดีขึ้น
จำใครไม่ได้เลยเหรอคะ
จำไม่ได้เลยบ้านเจ้าของก็จำไม่ได้
ชื่อตัวเองจำก็ได้ไหมคะ ตอนนั้นจำได้ไหม
จำไม่ได้เลยโอ้กินเข้าไปแล้วมันมีแรงขึ้น
ดีขึ้นเนี่ยจำลูกได้เลยใช่ไหมคะ
จำลูกได้จำใครได้สวดมนต์ก็เก่าๆก็ได้หมดเลย
พอตั้งแต่ทาน Alertide มา น้องเขาอะหาการบ้านทำเอง แล้วก็เขียนหนังสือเอง
หูของป้ายานะ ไม่ได้ยินมา ยี่สิบ ปีค่ะ ด้านซ้ายค่ะ กิน Alertide วันละหกเม็ดสิบวันค่ะ หูกลับมาได้ยินเป็นปกติค่ะ Alertide สุดยอดค่ะ